เคยสงสัยบ้างไหมว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปหายไปไหน ความเป็นจริงแล้วอาหารที่เรารับประทานไม่ได้หายไป แต่จะเข้ากระบวนการย่อยอาหารเพื่อนำสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย ส่วนกากอาหารที่เหลือก็จะถูกขับออกจากร่างกาย กระบวนการทำงานของร่างกายนี้เราเรียกว่าระบบย่อยอาหาร ร่างกายมนุษย์ต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ในอาหารที่รับประทานเข้าไปในแต่ละวันประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภท และมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปใช้ได้ ดังนั้น ระบบย่อยอาหารจึงมีหน้าที่สำคัญในการย่อยอาหารต่างๆ ให้มีขนาดเล็กลงจนร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่กระแสเลือดได้ ระบบย่อยอาหาร คือระบบที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปให้เป็นสารอาหารขนาดเล็ก จนร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดและถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยประกอบด้วยอวัยวะต่างๆที่ทำงานร่วมกันได้แก่ปาก หลอดอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ตับอ่อน ทวารหนัก อาหารที่คนเรารับประทานเข้าไปนั้นจะผ่านทางเดินอาหารที่มีความยาวประมาณ เก้า เมตร เริ่มตั้งแต่ปากผ่านคอหอยส่งต่อไปตามหลอดอาหาร เข้าสู่กระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ และทวารหนักตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีอวัยวะที่มีส่วนช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร ได้แก่ตับและตับอ่อน การย่อยอาหารเป็นการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ แบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง การย่อยเชิงกลเป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ ได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปาก การบีบตัวของทางเดินอาหารซึ่งจะพบได้ในหลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก สอง การย่อยเชิงเคมีเป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ย่อยสลายสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมัน ซึ่งพบได้ที่บริเวณปากกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก อวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารจะทำงานร่วมกันโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปภายในปากจะมีฟันเคี้ยวอาหารลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารซึ่งเป็นการย่อยเชิงกล และต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลส น้ำย่อย ออกมาย่อยเฉพาะสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตให้มีขนาดเล็กลง โดยจะเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลซึ่งเป็นการย่อยเชิงเคมี แล้วส่งต่อไปสู่หลอดอาหาร สอง เมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหาร กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัว เพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ต่อไปยังกระเพาะอาหาร สาม กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารหดและคลายตัวเพื่อคลุกเคล้าอาหารและจะผลิตเอนไซม์เพปซินออกมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลง แล้วส่งต่อไปสู่ลำไส้เล็ก สี่ ลำไส้เล็กรับน้ำดีที่ผลิตจากตับเอนไซม์จากตับอ่อนและเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็ก เพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทให้มีขนาดเล็กที่สุดจนเซลล์สามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ โดยสารอาหารเกือบทุกชนิดสามารถถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก ห้า กากอาหารที่เหลือจากการย่อยและส่วนที่ย่อยไม่ได้จะถูกส่งจากลำไส้เล็กต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่ดูดน้ำวิตามินและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนกากอาหารจะถูกขับถ่ายเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทางทวารหนัก หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร อวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารมีหน้าที่แตกต่างกัน ดังนี้ ปากเป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหาร ประกอบด้วยสามส่วนได้แก่ ฟันทำหน้าที่ตัดฉีกบดและเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงก่อนจะกลืน ลิ้นทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารช่วยการกลืนและรับรสชาติอาหาร ต่อมน้ำลายมีสามคู่อยู่บริเวณใต้ขากรรไกรใต้ลิ้นและข้างกกหูทำหน้าที่สร้างน้ำลายที่ประกอบด้วยน้ำสารเมือกและเอนไซม์ที่ใช้ย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต หลอดอาหารมีลักษณะเป็นท่อตรงยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร อยู่บริเวณหลังท่อลม มีกล้ามเนื้อที่สามารถหดและคลายตัวได้ ทำหน้าที่ลำเลียงและส่งอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหาร โดยกล้ามเนื้อจะบีบตัวทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านไปได้ ขั้นตอนการกลืนอาหารและการลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะอาหาร หนึ่ง ขณะเคี้ยวอาหารฝาปิดกล่องเสียงยกตัวสูงกล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารหดตัว สอง ขณะกลืนอาหารฝาปิดกล่องเสียงเลื่อนลงมาปิดกล่องเสียง ส่วนกล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารจะมีการคลายตัว สาม กล้ามเนื้อหลอดอาหารหดตัวและคลายตัวเพื่อช่วยลำเลียงอาหารลงไปยังกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารทำหน้าที่ หนึ่ง สร้างสารเมือกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยต่างๆย่อยเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหาร สอง สร้างกรดไฮโดรคลอริกทำให้กระเพาะอาหารมีสภาพเป็นกรด สาม สร้างเอนไซม์เพปซิน น้ำย่อย เพื่อย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กแล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก นอกจากนี้ในกระเพาะอาหารยังมีเอนไซม์เรนนิน น้ำย่อย ซึ่งทำหน้าที่ช่วยย่อยโปรตีนในนมด้วย กระเพาะอาหารสามารถดูดซึมแอลกอฮอล์และสารที่ละลายในไขมันได้ เช่นยาบางชนิดส่วนสารอื่นๆ รวมทั้งน้ำ วิตามินและแร่ธาตุจะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก ปกติแล้วอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารประมาณ สามสิบ นาทีถึง หก ชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่รับประทาน ลำไส้เล็ก เป็นอวัยวะที่รับอาหารต่อมาจากกระเพาะอาหาร มีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร และกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ม้วนขดอยู่ภายในช่องท้อง ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารมากที่สุดในทางเดินอาหาร โดยจะสร้างเอนไซม์ น้ำย่อย หลายชนิดรวมทั้งรับน้ำดีจากตับที่สร้างแล้วมาเก็บไว้ในถุงน้ำดี และเอนไซม์จากตับอ่อนเพื่อใช้ย่อยอาหารทุกประเภท แล้วดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ลำไส้ใหญ่ เป็นท่อที่ต่อจากลำไส้เล็กมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร กว้างประมาณ หก เซนติเมตร โดยผนังด้านในของลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดซึมสารต่างๆ ที่ยังเหลืออยู่ในกากอาหารที่ถูกส่งมาจากลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่จากกากอาหารที่ไม่มีการย่อยแล้วกลับคืนสู่กระแสเลือด รวมทั้งมีการขับเมือกมาหล่อลื่นการเคลื่อนตัวของกากอาหาร จากนั้นกากอาหารจะถูกส่งไปที่ลำไส้ตรง แล้วขับออกจากร่างกายทางทวารหนัก กากอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วจะมีลักษณะเหนียวข้น หากไม่มีการถ่ายอุจจาระหลายวันจะแข็งตัว เนื่องจากลำไส้ใหญ่จะดูดน้ำออกจากกากอาหารมากเกินไป ทำให้ท้องผูกและถ่ายอุจจาระได้ลำบาก ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่นผักผลไม้ต่างๆ เพื่อช่วยลดอาการท้องผูก ทวารหนัก ทวารหนักทำหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสมและรวมกันอยู่ในลำไส้ตรงให้ออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระ อวัยวะที่ช่วยสร้างน้ำดีและเอนไซม์สำหรับการย่อยอาหาร ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีที่มีสีเขียวเข้มและมีกลิ่นฉุน แล้วส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดี น้ำดีจะถูกส่งเข้าสู่ลำไส้เล็กเพื่อช่วยย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นไขมันเม็ดเล็กๆโดยท่อส่งน้ำดีของตับและท่อส่งเอนไซม์ที่มาจากตับอ่อนจะเปิดที่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นเมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้น ตับอ่อนทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิดที่ใช้สำหรับการย่อยสารอาหาร จากนั้นจะส่งไปที่ลำไส้เล็ก เพื่อย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ถุงน้ำดีทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตจากตับแล้วส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้น ดังนั้นถุงน้ำดีจึงไม่ได้ทำหน้าที่ผลิตน้ำดี น้ำดีมีสีเขียวเข้มกลิ่นฉุน อาหารที่เรารับประทานนั้นล้วนเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมันที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ ซึ่งร่างกายไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้ จะต้องถูกย่อยโดยอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กก่อนจึงจะดูดซึมไปใช้ได้ส่วนอาหารหมู่ผักและผลไม้ที่ให้สารอาหารประเภทวิตามิน เกลือแร่และน้ำ ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยโดยไม่ต้องผ่านการย่อย ผักและผลไม้จะให้ใยอาหารซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย เนื่องจากใยอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของเราให้เป็นปกติและไม่ทำให้ท้องผูก นอกจากนี้ยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล ลดการสะสมไขมันและลดการสะสมของเสียในผนังลำไส้ได้อีกด้วย แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร หนึ่ง รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ สอง รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงได้แก่ผักและผลไม้ต่างๆ สาม รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้งสามมื้อและรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม สี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดเพราะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไป ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆแข็งแรงและทำงานได้เป็นปกติ หก หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูง เจ็ด หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ แปด ดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วหรือ สอง ลิตรต่อวัน